สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดเขาดินนะฮะ วันนี้จะพาทุกคนมาลิขิตบุญพิชิตกรรมครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูว่าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรบ้างที่วัดเขาดินนี้ เป็นวัดที่มีสไตล์ญี่ปุ่น มีปอันดับแรกพระบรมธาตุ เจดีย์นวมงคลเศรษฐีร้อยพระบาทคู่แมวกวัก ทรัพย์ดารุมะเทพเจ้าความหวังแล้วก็จิตรกรรม ภาพวาดไทยญี่ปุ่นอ่า ก็แต่ก่อนจะไปญี่ปุ่นมาที่ไทยก่อน นี่ดูลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ซื้อหวยก่อนเลย <laughs> อันดับแรกก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนบูชาก่อน นี่ครับ เลือกที่เป็นคู่ก็จะได้มีคู่ <laughs> บรรยากาศก็เป็นวัดไทยเนาะแล้วมีแต่ว่ามีไอกินไอของญี่ปุ่นอยู่นะครับ หลวงพ่อรำ วาจาสิทธิ์นะฮะ ก็ขอพรแล้วสมหวังนะครับสมปรารถนาทุกเรื่องเลยนะเพราะว่าเป็นเรื่องวาจาสิทธิ์นะครับ ไปจุดเทียนก่อน โอ้โหนี่มีแต่งชุดญี่ปุ่นด้วยนี่นี่ดูโอ้โห ครับเทียนไม่มีไส้ <laughs> ช่องช่องกูจะดังเพราะเทียนไม่มีไส้เนี่ยแหละ เอาละ <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย ขอลองอีกสักรอบ
ธัมมังอภิปูชยามะ ทาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ปักไปแล้ว
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ติจิวรานิ สังฆทานานิ สัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยา
ไปแปะทองกันต่อครับ
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ติจีวรานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ
ก็
ปฏิคันหาตุ
ก่อนจะแปะทองเนาะกราบพระก่อน
มากัง ทีฆรตังหิตายะ สุขายะ
แปะพระพุทธก่อนนะครับ ไปนะครับเดี๋ยวเรามาเช่าชุดใส่กันดีกว่าไหนๆก็มาถึงนี่ละญี่ปุ่นเมืองไทยอ่ะ มีชุดชายหญิง นะครับ นี่นี่นี่ชุดผู้ชาย เอานี้ดีกว่าเท่ๆเลยสีขาว โอ้โห เป็นไงได้ไหมอันนี้เช่าเท่าไหร่อ่ะ โอเคใส่ยังไง ใส่ได้ใช่ไหม เอาแล้วเว้ย ญี่ปุ่นเมืองไทยนะ ไม่ค่อยร้อนเลยอันนี้ใส่แล้วหนาวเลย <laughs> อาริโกโตโกไซมา ญี่ปุ่นนะฮะวันนี้ <laughs> พอปกูเยอะมากเลยไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า อ่า อ่า กูต้องมาทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมเนี่ย ร้อนก็ร้อนเนาะอ่ะมาตามมาตามมา คือทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะฮะ คือรู้สึกว่าถือไปถือมากูจะดูสาวเกินไป อันนี้นะครับเป็นเขาเรียกประตูโทริอิใช่ไหม โทริอินะฮะ เพื่อความอุดมสมบูรณ์ สั่นเท่าหน่อยหนึ่งทีก่อนขึ้น โอ้ เออ นะใส่ชุดนี้คือขึ้นวัดพร้อมบวชแล้วนะ มา อาริกาโตโกไซมัส จริงๆแล้วอันนี้เขาไม่ได้เอาไว้ให้สั่นนะเอาไว้ให้แบบมึงเกาะไว้ กันเป็นลมนะครับ
หยิบไปเลยลูก
อ่า
สาธุค่ะ
เราพิชิตยอดเขาดินแล้วนะครับ
เชิญเลยค่ะ ยังไม่ได้หยิบเลยพระอาจารย์
กุริโกะ <laughs> อ่ะประตูนี้นะเพื่อความอุดมสมบูรณ์นะใครมามูก็ เฮงไม่ต้องมาถึงญี่ปุ่นนะ อ่ะ
ถึงจะรู้อ่ะ
อ่ะเข้ามา
เชิญเลยค่ะสาธุชนผู้มีบุญค่ะ ถ้าทำบุญหนึ่งร้อยบาทก็มาแจ้งให้ฉันทราบด้วยนะคะ
มีทำบุญใส่บาตร เรามาเดินดูบรรยากาศญี่ปุ่น
เดี๋ยวจะไม่ได้หลวงพ่อลำไป เป็นของขวัญนะ
อุ้ยสวย
ซื้อไม่ได้เช่าไม่ได้นะคะ ทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำเนี่ยถึงจะได้ไปค่ะ
อ่า
เป็นของขวัญค่ะ เชิญเลยค่ะลูก
ครับ
ทำบุญอะไรคะ
ว้าว
สร้างห้องน้ำค่ะ
เป็นแบบว่าศิลปะเนาะจะมองด้วยศิลปะ
สาธุค่ะ ขอให้บุญจงสำเร็จทุกประการนะลูกนะ
บรรยากาศดีนะครับ
อยู่กับลูกกับหลานไปนานแสนนานเลยค่ะ
นี่ สัญลักษณ์นี้ ที่ญี่ปุ่นก็มีนะครับ ดารุมะนะฮะเป็น เทพแห่งความสมหวังนะครับ เขาบอกว่า วิธีการขอพรใช้ดินสอดำวาดตาข้างขวาเพียงหนึ่งข้างแล้วอธิษฐาน เมื่อสมหวังแล้วกลับมาวาดด้านซ้ายแล้วดูสภาพ ไม่มีพื้นที่ให้วาดแล้วนะครับ <laughs> ดำไปหมดแล้วนะครับ
สาธุค่ะ
แต่ดูแล้วก็คนน่าสมหวังเยอะนะเพราะฝั่งซ้ายก็ก็ดำเหมือนกัน
มีหลวงพ่อลำวางวางเสร็จนะคะสาธุ
อ่ะไปต่อ พวกเราไปกันต่อ
แล้วไปปิดทองเลยค่ะ
นะครับ
ด้านบนเนี่ยนะคะสาธุค่ะ
นี่ ก็จะมีศิลปะ
โชคดีนะคะ
เนาะ
เลยแล้วก็เหลืออีกไปอีก
สวยนะครับ
ปิดทองใช่ไหมลูก จะมีพระป่าสร้างห้องน้ำอาสนะประธานด้านบนนะลูกนะ
นี่ สัตว์นำโชค นะก็
ขึ้นไปเลยลูก
โชคดีขอให้มีโชคนะร่ำรวยมานะครับ
ขึ้นไปลูกขึ้นไป
เฮงๆอ่ะ
ขึ้นไปลูกสาธุชนผู้มีบุญขึ้นไปลูก ทองหยิบเองเลยลูก
ก็ไอเดียดีนะเป็นแบบ
จะได้บุญเต็มพันเปอร์เซ็นต์เลยลูก
วัดไทยผสมญี่ปุ่นทำให้น่าสนใจนะคนอยากมา
ไม่ถือชั้นวรรณะเลยลูกนะ
เที่ยวอ้าวผิดนะครับไปทางนี้
ช่วยพระศาสนาลูก ทำประโยชน์ส่วนรวมลูก
นี่ มีเครื่องรางด้วย
ช่วยพระศาสนาลูก
เป็นกระดิ่งลมเป็นกระดิ่งลมโชคลาภ
มา ช่วยพระศาสนาลูกรอยพระพุทธบาท
มันตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยเนาะเท่ดีไป เรามาดูข้างใน
เหมือนเราหยิบเองเนี่ยด้วยความเต็มใจเนี่ย ช่วยโคศกเนี่ย
อืม กระดิ่งลมเอามาแขวนตรงนี้ได้นะ
บุญใหญ่โตเลยลูก ทำบุญไม่เลือกชั้นวรรณะนะลูกเนาะ
ให้สั่นเพื่อโชคลาภนะครับ แต่ในความความเชื่อของคนพุทธเนี่ยการห้อยกระดิ่งก็คือทำให้เรามีชื่อเสียงโด่งดัง
จะสำเร็จบุญลูกสาธุค่ะ หยิบเองเลยค่ะ
เนาะถวายกระดิ่งให้กับศาสนา
หยิบเองเลยค่ะ หยิบ
ชื่อเสียงโด่งดังเป็นมงคลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อยากได้อะไรหยิบลูก
อ่ะตามมา
หยิบ เชิญเลยค่ะ หยิบไปเลยค่ะ
โอ้ก็เป็นแบบ
หยิบ หยิบไป
โบสถ์ไทยสไตล์ไทยผสมผสานญี่ปุ่น
ทำบุญสร้างห้องน้ำก็
เท่มากๆเลยเท่มากๆเลย
บอกให้ทราบค่ะคนละชุดค่ะ
อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับที่อยู่ในนี้
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
เราก็ขออนุญาตไปกราบพระก่อน
ค่ะสาธุค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย ขอสาธุค่ะ ทองนะคะ ดูหนักจับใหญ่นะพ่อเนาะใครยังไม่ได้ค่ะ ใครจะสร้างห้องน้ำเชิญเลยค่ะ มาหาเลยค่ะ คุณแม่มือพระดำวาจาจิตแล้วสร้างห้องน้ำค่ะค่ะ คุณแม่ดำวาจาจิตค่ะ
อ่ะ
มีอีกองค์หนึ่งค่ะ แล้วทองให้คุณพ่อด้วยค่ะสาธุค่ะ
แล้วก็
นำคุณพ่อมาทำบุญเนี่ยลูก
ทำบุญ
ได้บุญพันเปอร์เซ็นต์เลยลูก
นะครับ ชำระหนี้สงฆ์
สาธุค่ะเชิญเลยลูกสาธุค่ะ สาธุค่ะทำบุญอะไรแจ้งให้ทราบเลยนะคะสาธุชน
บูชารอยพระพุทธบาท
ขึ้นไปเลยคุณพ่อ ขึ้นไปเลยคุณพ่อ มนต์สวรรค์อยู่ข้างบนคุณพ่อ เดี๋ยวเห็นรอยพระพุทธเจ้าเลยค่ะยิ้มคุณพ่อ ไม่พอมาหยิบอีกลูก ไม่ไม่พอมาหยิบอีกลูก มาหยิบอีก สาธุค่ะ มาอีกไม่พอสาธุชน คุณแม่จะทำบุญอะไรคะ ปิดทองรอยพุทธบาท สร้างห้องน้ำคุณแม่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับบรรยากาศรอบๆเนาะ
เยอะมากเลยค่ะ สร้างห้อง
อ่ะ หลังจากที่ขึ้นไปแล้วไหว้พระมาแล้ว ทำทุกอย่างแล้วนะครับนี่คือสภาพสังขารตอนลง อากาศค่อนข้างหนาวนะฮะตอนนี้เหมือนหิมะเริ่มจะตกนะครับ เหมือนเดิมครับ อันนี้ไม่ได้อะไรนะกันคนเป็นลม กันผมนี่แหละเป็นลม เดี๋ยวอันสุดท้ายคือ ขอโชคลาภเงินทอง นะ ไปไปคืนชุดกันดีกว่าหนาวมากอากาศตอนนี้ นะครับ อ่า เอาละอ๋อ อ๋อมือบ้าไปเลย นี่มาคืนชุดแล้ว ก็หลังจากที่เราไปพา ไปที่วัดเขาดินมานะครับนี่ก็บอกเลยครับทุกคนว่าน่าท่องเที่ยวเป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับวัดไทยที่ทำให้เป็นกึ่งสายการท่องเที่ยวแล้วก็มีกิมมิคให้คนมาเที่ยวทั้งเด็กผู้ใหญ่เลยมาชมมาเที่ยวได้ก็เป็นการปลูกฝังให้เด็กได้ได้มาเที่ยววัดแบบแบบสร้างสรรค์ด้วยนะครับมีรูปภาพมีอะไรเงี้ยนะครับวาดแล้วก็มีการทำบุญที่ เป็นเสน่ห์ที่แบบดูดีนะครับก็คือมีกิมมิคของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาผสมผสานกับความเชื่อทางพุทธศาสนาของไทยเรานะก็ถือว่า เป็นจุดหนึ่งที่เชิญชวนให้ทุกคนได้มาเที่ยวชมมาทำบุญที่วัดนี้ได้นะครับวัดเขาดินอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็ยังไงเนี่ย ก็มาเที่ยวกันละกันนะมาเที่ยวกันทำบุญกันแล้วเดี๋ยว อี พี หน้าลิขิตบุญพิชิตกรรมเนี่ยจะพาไปที่ไหนอีกเดี๋ยวไปติดตามกันแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคนสวัสดีครับ